เย้ในที่สุดนะคะ teaser แรกของเราก็ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหม
ใช่ค่ะ ไป
เอ้ยมือคุ้นๆ
เออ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 
เออ
โคตรเท่ เออ
บึ้งโหจังหวะผมแบบเหมือนควบคุมนะเอ้ย
เฮ้ย
โห
เดี๋ยวเราช่วยผูกนะ
เดี๋ยวเราช่วยฝึกนะ
กูว่าพิมพ์อ่อยมึง 1,000%
โหตกหลุมรักเลยอย่างเงี้ย
แล้วมึงชอบพิมพ์ปะ เปล่า
อืม
แล้วมึงจะพิรุธใส่กูทำไม ใครพิรุธกูไม่ได้มี
แอป
เราสอนผูกให้ปะ พี่จะได้ผูกเองได้
ก็คนมันปากแข็ง
โอเค มึงเชื่อกูยัง ว่าพิมพ์อะไรอะไรก็มึง ให้มึงพิเศษกว่าคนอื่น
เปล่า
เอ้า
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
นี่นี่ฝน
อี มึงจะปากแข็งไปถึงไหนวะ
ฝนจริงนะคะ
กูเนี่ยชักจะรำคาญมึงแล้วเนี่ย
นี่
แต่พี่ไม่เคยปอกชอบกูเลยนะเว้ย กูเนี่ยมองจากหลุมดำขึ้นมาเนี่ย กูยังรู้เลยว่ามึงสองคนอ่ะชอบกัน ได้
เอ้ยอันนี้
น่าร
กูจะบอักรักพิม
ก
น่ารัก
วันปัจฉิมนี่แหละ
เออไปเว้ยเออ
เออ
เยี่ยม เยี่ยม
เออ
อุ้ย
อืม อันนี้ตลกอ่ะอันสุดท้ายอ่ะ อันสุดท้ายคือให้เลยอ่ะ
เราเพิ่งเคยเห็นตอนนี้ด้วยว่าตัวเองเล่นไว้ขนาดนั้น
เวลา 20:00 ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 เริ่มตอนแรก 8 สิงหาคมนี้
น่ารักมาก
น่ารักเนาะคน
น่ารักมากก็เป็น teaser แรกที่
ใช่จะเกี่ยวกับช่วงวัยแบบมัธย
มัธยม
มรักกันแรกๆใสๆเนาะ
ยัง ใช่
ยังมีอีกหลายรสรออยู่
ใช่ยังเหลือมหาลัยกับวัยทำงานอีกรับรอง่ว่าน่ารักฟินจิกหมอนกระจายแน่นอน
อ่ะ ใช ไม่แพ้กัน จริง
เออ
น่ารัก
แล้วก็เมื่อกี้แอบ spoil ตอนท้ายคลิป
ใช่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราค่ะเย้
คือ เย เรามีเพลงประกอบซีรีส์แล้วนะคะ
้ ฝากเพลงด้วยอ่ะเพราะว่าจะมี MV ด้วย
เออ่
ใช ค่ะ
ขอรักปากแข้งตาละกัน
เอ้ยร้องโดยเฟ
เฟเม
เมค่ะ
ครับ
ครับ
นั่นแหละก็ เริ่มตอนแรกวันที่ 8 สิงหาคมนี้นะคะ
ทุกคืนวันศุกร์เวลา
ก็
3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะคะ
หรือว่าสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube IDOLFACTORY Official ค่ะ
Official ค่ะ ขอฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือรายการ Feminine ของพวกเรานะคะ
ใช่ ก็จะได้ทำความรู้จักกับพวกเรามากขึ้นเนาะ จะได้รู้ว่าเราเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ใช่ บอกเลยว่า Special สุดๆ
ใช่ เฟมินี่ นี่ใครอะ
บาย